วิตข้าพเจ้าจะมอบกายถวายชีวิต จะไม่ให้เป็นอย่างอื่นชีวิตนี้ข้าพเจ้าจะอยู่ในพระศาสนาเท่านั้น ผมว่าถ้าหมู่พวกเพื่อนมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นอย่างนั้น ผมมั่นใจเหลือเกินว่าจิตของพวกท่านทั้งหลายจะดิ่งเข้าสู่ความสงบเพราะมันตัดแขนง มันตัดสิ่งที่มันจะเยื่อใยออกไปข้างนอก ถ้าคิดเมื่อไหร่เอ้ยเราตัดแล้วตั้งแต่คราวนั้นแล้วมึงจะ แก่จะคิดไปยังไงอีกวะอย่าคิดนะเเราตัดแล้ว เราคิดดีแล้วก่อนที่เราจะตัดจุดนั้นที่เราจะตั้งจิตอธิษฐานอย่างนั้นเราก็คิดทบทวนมาจนพอแรง มันจะหวนกลับไปอีกเหรอ สัจจะคือคือสัจจะ คือความจริงใจก็คือความจริงใจความตั้งใจคือความตั้งใจ เราจะไม่เป็นอย่างอื่นเราจะมุ่งมั่น ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นแหละเป็นแนวทาง ถึงยังไงข้าพเจ้าก็พยายาม จะทำจิตใจของข้าพเจ้าให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสในชาตินี้เท่านั้น ถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอย่างนั้นผมมั่นใจเหลือเกินว่า ใจของเราหรือสมาธิของเราจะเกิดขึ้นได้ง่ายจะเดินทางด้านปัญญาก็ไปได้เร็ว เพราะนั้นขอให้พวกเราท่านทั้งหลายนะที่ผมพูดทางนี้ทางนั้นเป็นการแนะแนวนะแนะแนวในการประพฤติปฏิบัติแต่พูดได้ไม่พร้อมอย่าเพิ่งพูดอย่างนั้น ถ้าพูดอย่างนั้นเป็นการโกหกตัวเอง ไม่ดีโกหกแล้วโกหกอีก มันขัดสัจจะ ขัดจะคือความจริงใจสัจจะมันขาดจากจริงใจแล้วต่อไปจะเป็นคน ล้มเหลวจะเป็นคน หลักลอยจะเป็นหลักปักขี้เลนอันนั้นใช้ไม่ได้ ในเมื่อเราคิดดีแล้ว เหมือนหินหักแล้วงั้นสายตกเลยไป หินหักแล้วงั้น จะเอามาจอดมาต่อกันยังไงมาคือมันก็ไม่เหมือนเก่าเพราะอะไรเพราะหินมันหักนี้ก็เหมือนกันใจของเราให้หักจากกิเลสจากหักจากทางโลกนั่นให้หักอย่างนั้น คือให้เป็นคนละส่วนกันเลยต่อกันไม่ได้ในเรื่องนั้นนะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะสำหรับนี้ผมพูดสำหรับพระ เก่าที่ผู้มุ่งมั่น ต่อมรรคต่อผล ควรจะเป็นอย่างนั้น ไม่ควรจะหล่อๆเลยแหละไม่ควรจะอยู่เป็น ช่างกระต่ายเป็นวันๆคิดออกมาอยู่ทางธรรมก็คิดทางถึงทางโลกออกมาจากทางโลกก็มาคิดถึงทางธรรม เเป็นอย่างนี้ แปลว่าจิตใจจะไม่ ไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ไม่ถึงจุด มุ่งหมาย ในการบวชของพวกเรามรรคผลนิพพานของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน บอกโจ่งแจ้งอยู่แล้ว ว่ามรรคผลนิพพานมีจริงสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติ แต่ว่าผู้จริงจังจะต้องรู้อันดับแรกก็คือสมาธินี่แหละก่อน ถ้าว่าพวกเราประพฤติปฏิบัติดีสมาธิของเราดีแล้ว ความสงบร่มเย็นเป็นสุขเราจะได้รับ ในความร่มเย็นเป็นสุขของสมาธิในระดับหนึ่งเพียงแค่นี้เราก็จำไม่ลืมแล้ว มันสงบร่มเย็นมันปราบกิเลส ในจิตในใจของเราอยู่ใน ราบคาบพอสมควร แต่ถ้าว่าเรา เพียงแต่สมาธิ ปรับลงเท่านั้นก็เหมือนกับหินทับหญ้า คือมันยังไม่ได้ถอน ถอนรากถอน เง่าของมันยังยังไม่ถอนหัวหญ้าขึ้นมา พอหิน หลุดออกไปหญ้าของยิ่งงอกงามขึ้นไปอีกเออเพราะ เพราะหินทับเอาไว้ นี่ก็เหมือนกัน แต่สมาธินี่ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับหินทับหญ้า คือมันทับกิเลสราคะโทสะโมหะมันอยู่อยู่ในความสงบ เนี่ยเพราะความสงบเข้าไปจิตจิตไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่านจิตไม่ส่งออกนอก จิตอยู่กับตัวจิตนิ่ง จิตรวม จิตเป็นตัวของตัวจิตเป็นอิสระกิเลสเข้ามาไม่ถึงกิเลสราคะโทสะเข้ามาไม่ได้ในช่วงนั้นในขณะนั้นในจิตที่สงบนั้น เรามีความสุข เออนี่ว่านัตถิสันติปรังสุขขังในระดับหนึ่งก็ไม่น่าจะผิดอีกเหมือนกัน เออจิตสงบนะ แต่เมื่อ สมาธิมันคลายออกไปแล้ว เออกิเลสมันเข้ามาคลองทีนี้ พอมันเข้ามาคลองนั่นแหละทีนี้มันบางทีมันลังมาอยู่ก็มี บางคนก็สมัยเมื่อ เป็นพระ ทำจิตให้สงบก็มีความสุขแต่พอมันเผลอออกไปทีนี้เออเผลอเผลอก็เสียคู่เสียคน สิกขาลาเพศไปก็มากก็มากไม่ว่าในแต่ครั้งนี้ในครั้งพุทธเจ้าก็เหมือนกัน ในครั้งพุทธองค์ก็สมัยหนึ่งพระสงฆ์ท่านองค์หนึ่ง ท่านเป็นพระ ปฏิบัติจนได้ฌาน ฌานโลกีว่างั้น แสดงฤทธิ์ได้มีความสงบ แต่ผลที่สุดก็ไปเจอกับ สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาเขาก็ลาสิกขาพอลาสิกขาไปแล้วก็เนี่ย เออ มันออกไปข้างนอกสึกได้ว่างั้นเถอะ ขนาดจิตสงบขนาดนั้นแล้วมันยังสึกได้ ผลที่สุดก็ไปเจอ เขาจะเอา เข้าตะแลงแกงจะไปตัดคอเข้าถึงเนี่ยเออ จนพระเถระมหากัสสปะได้ไปพูดไปเทศให้ฟัง เออเพราะเป็นลูกศิษย์ของท่านสำนึกได้ เออเกิดฌานโลกีขึ้นมาอีกเครื่องพันธนาการก็หลุดออกจากท่านไปอีกเพราะท่าน มีอภินิหารขึ้นมาแล้วนั่นแหละ สิ่งเหล่านี้ สมาธินี้ ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาถอดถอน มันพร้อมที่จะ ปะทุขึ้นมาได้ เพราะนั้นอย่านิ่งอยู่ในสมาธิอย่างเดียว เมื่อเราทำจิตให้สงบด้วยสมถะ ใดก็ตามด้วย กรรมฐานใดก็ตาม เมื่อจิตสงบพอเป็นพื้นฐานแล้ว ให้นำมาพิจารณาคลี่คลาย อันไหนสวยอันไหนงามในร่างกายของเราเปรียบเทียบนอกเปรียบเทียบใน เปรียบเทียบนอกก็เห็นยกขึ้นมาเนี่ยจะเป็นรูปร่าง วิศวภาคคือฝ่ายตรงข้ามกับเราคือฝ่ายหญิงอย่างเนี้ย ถ้าฝ่ายหญิงก็คิดถึงฝ่ายชายอย่างเนี้ย เราคลี่คลายดูสิ ดูให้ดีอันไหนคือ ที่เราไปติดไปข้อง ในรูปนั้นๆ อันไหนสวยงาม ในความรู้สึกของเรา ผมขนเล็บฟันหนัง ที่เราเห็น ที่เราเห็นว่าสวยงาม แต่นี้ถ้าว่าแยกออกมาถลกหนัง ถอนผมถอนฟันออกไปแล้ว คนคนนั้นจะเป็นยังไง ที่เราไปติดไปคล้องนั้น ก็ไม่มีอะไร แต่นี้ทำไมคำว่าสวยงามนั่นคืออะไร สรุปแล้วคือออกไปจากใจของเราเราไปให้ความสำคัญในรูปนั้น ในเรื่องนั้น ในสิ่งนั้น มันก็เลยความสำคัญจุดนั้น ก็เลยมาเตะถีบหัวใจของเราทำให้หัวใจของเรา เออตุปัตตุเปตุรัตตุเลร้อน ระทมทุกข์ขึ้นมาจากจิตใจอย่างมากเพราะเหตุใด เพราะกิเลสในใจของเราไปให้ความสำคัญนะ เนี่ยไปให้ความสำคัญจุดนั้นไปให้ความสำคัญหนังเนี่ยผูดผาดขึ้นมาเออหนังเนียนหนังสวยหนังงาม อ่าแต่ตามไม่จริงก็คือหนัง เออเอามาทำเป็นหนังรองเท้าก็ได้เอามาทำเป็นหนังอะไรก็ได้มนุษย์เออหนังหมาหนังสัตว์หนังคนถ้าว่าไม่รังเกียจเอาหนังคนก็มาทำเป็น เออถลกหนังมาทำมันก็ไม่แพ้หนังอื่นๆเหมือนกัน เอาคำว่าหนังล่ะ เนี่ยอันนี้แหละพวกเราหลงหนัง ถ้าถลกหนังออกไปแล้วเป็นยังไงมนุษย์ มีเนื้อ แดงเถือกขึ้นมาแล้วน่าดูไหม สิ่งเหล่านี้ถ้าเราวิเคราะห์ ด้วยปัญญา ด้วยสมาธิของเรานะ ด้วยสมาธิของเรา ไม่ใช่ด้วยความคิดเฉยๆ ด้วยความคิดของเราเนี่ยเหมือนกับหมอ วิเคราะห์เรื่องร่างกายกายวิภาคอย่างนี้อันนั้นคือหมอ พิจารณาดูแบบหมอ เออผมมีหน้าที่อะไรขนมีหน้าที่อะไรเล็บมีหน้าที่อย่างไรฟันมีหน้าที่อย่างไร ทำไมมันจึงอยู่ได้มันทำไมจึงงอกออกมาทำไมจึงหล่นทำไมจึงเกิดโรคภัยไข้เจ็บ อันนี้ก็คือหมอวิเคราะห์อีกอย่างหนึ่ง แต่วิเคราะห์อย่างธรรมะของพระพุทธเจ้าวิเคราะห์ ให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ร่างกายของเราเนี่ย ถึงจะยืนไปขนาดไหนก็เถอะมีจุดจบ เนี่ยถึงจุดจบถึงวันตาย ถึงวันฉลายสู่ดินน้ำลมไฟ ถึงจะยืนขนาดไหนก็เถอะเหมือนกับภาชนะภาชนะ ถึงจะน้อยใหญ่เล็ก สวยงามขี้เหร่ขนาดไหนภาชนะ กระเบื้อง จานกระเบื้อง อีกสักวันหนึ่ง ก็ต้องแตกด้วยกันทั้งหมด นี้ก็เหมือนกัน ร่างกายของเรา ทุกๆคน ถึงจะ อายุยืนขนาดไหนเกิดขึ้นมายืนขนาดไหน ก็ไม่มี คนคนไหนที่จะอยู่ค้ำฟ้า อยู่ได้ มีจุดจบ เพราะนั้นทำไมใจของเราจึงไปให้ความสำคัญ ไปให้ความสำคัญจนถึงกิเลส ราคะโทสะเกิดขึ้นมาได้ บางทีมันราคะขึ้นมาเออมันกุ้มรุ่มหัวใจ จากนั้นเห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาเห็นครูบาอาจารย์เห็นหมู่เห็นเพื่อนก็ไม่สบายใจไปหมดทุกข์ใจไปหมดเพราะเหตุไร เพราะใจมันมีกิเลส เออกิเลสราคะกิเลสโทสะ เออราคะกับโทสะมันไปด้วยกันบางทีบางสิ่งบางอย่าง เราคิดเอออยากจะทำอย่างนี้แต่หมู่พวกเพื่อน เออหรือพระวินัย พระธรรมวินัยหรือครูบาอาจารย์ห้ามปรามไม่ให้ทำอย่างนี้ ตัวเองไม่พอใจเลยเออไม่พอไปเพราะตัวเองอยากจะทำจุดนั้นอยากจะพูดจุดนั้น เอออยากจะ อยากจะกระทำในจุดนั้นไม่พอใจ ไม่พอใจก็คือกิเลสโทสะขึ้นมาแล้ว คือมันปกป้องตัวราคะนั้นนั่นแหละเรียกว่ากิเลสราคะเนี่ยเป็นต้นตอของ กิเลส ภายในใจกับกิเลสราคะเนี่ยเป็นเป็นหลัก เออกิเลสโทสะเนี่ยปกป้องคุ้มครอง เออป้องกัน เออป้องกันราคะ เออราคะเนี่ยมันเย็นฉ่ำนะเออมันหวานแต่มันเคลือบด้วยยาพิษอย่างแรงอยู่นั่นน่ะ แต่โทสะมันร้อนซ่าเออมันร้อนซ่า แต่ใครๆก็ไม่ต้องการหรอกเวลาโทสะมันขึ้นมาตัวเองก็ยังไม่ชอบบางทีมันโกรธขึ้นมา เออรู้สึกว่า <laughs> ศีรษะมันจะแตกออกหน้าดำหน้าแดงเอ แต่ราคะเนี่ยไม่ใช่ เออหวานเยิ้มนะ นี่แหละ ราคะโทสะมันไปด้วยกัน แต่ทำไมจึงมีราคะโทสะเพราะโมหะคือความหลง ความหลงมัวเมาไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นของเรา สรุปแล้วก็คือเราไปให้ความสำคัญในสิ่งเหล่านั้น ในเมื่อ เรารู้ ว่าสิ่งเหล่านั้น มันออกไปจากใจใจไปให้ความสำคัญมันจึงสำคัญ ถ้าเจ้าไม่ให้ใจไม่ให้ความสำคัญแล้วมันจะสำคัญขึ้นมาได้อย่างไร นี่แหละสรุปแล้วก็คือออกไปจากใจทั้งหมดเพราะนั้นให้พวกเรา พิจารณานะ ถ้าถึง ภาวนาอย่างนี้ก็คือทำจิตใจให้เป็นสมาธินะเบื้องต้นซะก่อน ทำไม บางท่านก็นั่งภาวนาจิต มันปรุงออกไปข้างนอก บางทีก็ มีนิมิตบ้าง บางทีก็ มีเรื่องอะไรแทรกเข้ามาในขณะที่นั่งสมาธิบ้าง แต่ถึงยังไง เราอย่าให้ความสำคัญ ในนิมิตเหล่านั้น อย่าให้ความสำคัญ นิมิตเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญ มันเป็นนิมิตคือความหมายเท่านั้นเอง ถ้าใครก็ตามไปให้ความสำคัญ ฝันอยู่ทั้งวันฝันอยู่ทั้งคืน นิมิตเกิดอยู่ทั้งวี่ทั้งวัน แล้วเอามาอวดมาอ้างให้หมู่ฟังแล้วมันได้อะไร เนี่ยมันได้อะไรเมื่อก็เห็นพวกเราไปเห็นภูมิภูผาป่าไม้ ไปเห็นที่ไหนๆมาแล้วมันได้อะไร เออ เราได้อะไรเรานำมาใช้กับเราได้ไหมในสิ่งเหล่านั้น ถ้าเราเห็นเอ่ยเห็นคู่คนเข้าไปแล้วก็พิจารณาเป็น เห็นนิมิตขึ้นมาเห็นคนขึ้นมาเราเพ่งดูแล้วเป็นอนิจจังของไม่เที่ยง เพ่งดูแล้วอู่เห็นซากศพคนตาย เห็นกระดูกเห็นมันเน่าเสื่อมสลายลงสู่ดินน้ำลมไฟ ถ้าเห็นอย่างนั้นแปลว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นอย่างนั้นเกิดประโยชน์ แต่ว่าเห็นแล้วเห็นแต่ความเสร็จสวยงดงามมีแต่ความ จะลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งเหล่านั้น เราเห็นเหล่านั้นได้เป็นไงมีแต่เสียแต่ นิมิตเหล่านั้นเสียมีแต่เสีย มันไม่เกิดประโยชน์เพราะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจึงไม่ให้เพ่งมองไม่ให้ดูนิมิต อย่าไปให้ความสำคัญนะนิมิตนะหลงได้นะ สำคัญตัวผิดนะ หาถามว่าตัวเองวันไหนนั่งภาวนาแล้วไม่เห็นนิมิตแปลว่าวันนั้น เราเหมือนกับไม่ได้นั่งภาวนาถ้าว่าวันไหนนั่งภาวนา อพอจิตสงบรวมลงไปเป็นอุปจารสมาธิ นิมิตนิมิต ผ่านมาเป็นฉากๆเหมือนกับหนัง เเหมือนกับฉายหนังให้ดูตลอดก็เพลิดเพลินอ้าปากตาเขี้ยวดูอย่างนั้นแล้วมันได้อะไร ถามแล้วสิพอจบออกมาแล้วมันได้อะไร มันก็ได้เพียงได้ดูเท่านั้นเอง เออเผลอๆยังหลงในนั้นอีกถ้าวันไหนนั่งภาวนา จิตใจของเราไม่สงบไม่เห็นนิมิต เออวันนั้นก็หงุดหงิดขึ้นมาอีกทีนี้ เออเพราะเหตุอะไรเพราะว่าจิตใจเหมือนกับนั่งภาวนาแล้วไม่เห็นอะไร นั่นแหละ ทำไม ทำไมไม่เห็นอนิจจังของไม่เที่ยงนิมิตแต่มันเที่ยงหรือเปล่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ให้เห็นเพียงนิมิตเท่านั้นนะเห็นอนิจจังนะของไม่เที่ยงนะ ทุกขังนะ เออ สิ่งไหน เออสิ่งไหนที่ไม่เที่ยง สิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ใช่ไหม